ที่ร้ายที่สมหัวนอน
อันนี้เบสข้างละ2นะครับผม
ขอเพียงพักผ่อน
เป็นเบสตัว M118 เรานะครับผมจาก
สักคืน เถิดนะแก้ว
ตู้มิกมิวสิกนะครับผมทั้งกลางทั้งเบสนะครับ
เพียงอาศัยค้าง
อันนี้คือข้างละ 2ครับผม
สั่งสางพี่ก็
เบสแค่นี้ครับแต่ว่าโต๊ะ
จะลา สงสารสา
เยอะนะครับนี่
ริกา
งานบวชนะครับ
ที่มาควรเมือง
โต๊ะประมาณ30โต๊ะได้30-40โต๊ะได้นะครับผม
น่าสมเพ
ข้างละ 2ตัวนี้
ชโอ้
ฟังเสียงครับ
ยน่าเวทนา
ตู้เทอร์โบตัวใหม่ของเรา
โอ้สาริกาเวลานี้ไรรัง
กับเสียงกลาง
นอน
V1 นะครับผม
ไม่ได้นอนเตียงขอชายข้าเคียงบางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็ จะจรจำลา ต้องโผบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสาริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกาพัก นอน
ครับผม เอาเสียงเซต2x2นะครับผม
บริเวณเก่าๆครับผม
เบสข้างละ2ใบกลางข้างละ2ใบเล่นสดนะครับ
ขออนุญาตสลักใจพิเศษไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
สดสดทุกชิ้นนะครับผมสด
ทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ ต้องพอบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่ม
ครับผม คุ้มพลัง เป็น power tap นะครั้บ
ไม ขาดชาย
power tap แล้วก็
ขาดทั้งคนจะเมตตา
ขอบเสียงกลางก็เป็น PV 13 นะครับผมอันนี้ผู้ใหญ่ปาล์มผู้ใหญ่ปาล์ม
ให้สา ริกาพัก นอน
สดทุกชิ้นนะ มินิครับแบบมินิ
ขอบคุณครับ
มินิคอนเสิร์ตนะครับ
เป็นอะไรที่เก่าๆกันแล้วกันนะครับผมนะฮะ
มีตู้ มิกมิวสิก
ก่อนที่โต๊ะมือวางช้อนก่อนเด้อ
ตัวนี้เป็น ทั้งกลางทั้งเบสนะครับ
ครับผม ไม่ใช่เข่ากระเด็นติดลูกตาโต๊ะข้างๆเลยครับ
ไอ้เข่าไม่ทันไรนี่ช้อนลุดไปหน้าพ่อม
นี่เขาจิตเพิงเอาเด็ดที่นี่
ครับผม อ่ะแล้วช่วงนี้นะครับผม
ครับ
พักสักแป๊บหนึ่งกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพิธีกรนะครับ
ครับผมนะฮะ เรา ครับผม
ได้ขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตู้
เข้าสู่
กล่าวเปิดงานอ่ะ
พิธีการสักเล็กน้อยนะครับ
M118 18 นิ้วนะครับผม
เล็กน้อย
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัว
โอ้ย
ท็อปของเราตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2 ครับผมเล่นสด
เล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญครับผมครับ
ครับผม
เล่นสดนะครับผม
ไม่มีบันไดด้วยครับ
ฝาก ด้วยครับผมตู้ ลำโพงนะครับผมร้านมิกซ์มิวสิคบุรีรัมย์นะครับผมฝากนะครับผม